เข้าสู่ช่วงประมาณสัก 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นนะครับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นำขุนพลกิเลนผยองของเรามา training ณสนามมาวินสเตเดียมนะครับเป็นการฝึกซ้อมเวลาที่ 2 ในวันนี้นะฮะ ช่วงนี้หลายคนต้องดูแลสภาพร่างกายตัวเองกันสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีอาการล้าจากการฝึกซ้อมบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าเตรียมความพร้อมเอาไว้ไกลๆเพราะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็น่าจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกลับมาแล้วล่ะครับน้องๆจะได้โชว์พิสูจน์ให้โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ได้เห็นนะฮะว่าแต่ละคนมีความเจ๋งมากน้อยแค่ไหนในการที่จะได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในช่วงการออกสตาร์ทในเลกที่ 2 นั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้โค้ชมาริโอก็จะเน้นก็จะเฮียบกันสักนิดหนึ่งในเรื่องของแท็กติกแล้วก็ความมุ่งมั่นความตั้งใจในเรื่องของการ training นะฮะ ก็นั่นเป็นประโยชน์ที่ได้ล้วนๆสำหรับข่าวขุนพลกิเลนผยองนั่นเองล่ะครับ ก็นี่คือภาพบรรยากาศมื้อ 2 ที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนะฮะณสนามมาวินสเตเดียมวันนี้ฝึกซ้อม 2 เวลานะครับ พอจบ session นี้ขุนพลกิเลนผยองน่าจะนอนหลับฝันดีนะครับค่ำคืนนี้ <laughs> ซ้อมหนักเหลือเกินนะครับ